นี่นะครับผม เช้าๆเลยครับ บรรยากาศยามเช้าครับผม นี่แม่ วัวสาวนะครับหัวร้อนๆเลยครับ นี่ครับวัวสาวนะครับ สวยๆเลยครับวัวสาวลายๆเลยครับ ใครสนใจทักได้นะครับผม นี่ครับแม่แดงนะครับ เอาไปทำพันธุ์ก็ได้นะครับผม เอาไปเลี้ยงก็ได้นะครับผม อันนี้ขุนหนึ่งเดือน กับอีกแปด วันนะครับแปดวันเก้าวันนะครับ นี่คือหนึ่งเดือนนะครับผม นี่นะครับผมสวยๆเลยครับ วัวติดสัตว์แล้วนะครับผมวัวติดสัตว์แล้วนะครับ แม่แดงเราก็มีนะครับผม ส่วนในนี้ ส่วนยังไม่มีตัวไหนท้องนะครับยังไม่มีตัวไหนท้องนะครับผมพร้อมผสมนะครับเอาไปก็คือพร้อมผสมนะครับ นี่คือ หนึ่งเดือนนะครับ ตรงนี้นะครับผมหนึ่งเดือน สวยๆเลยครับผม หนึ่งเดือนนะครับ วัวรุ่นๆแล้วก็มีนะครับผมวัวรุ่นๆ นี่นะครับผมวัวรุ่นๆนะครับ สูงประมาณร้อย ยี่สิบร้อยสามสิบนะครับผม นี่นะครับ ร้อยยี่สิบร้อยสามสิบนะครับ ราคายี่สิบสี่ยี่สิบห้าครับผม ราคาไม่แรงนะครับผมยี่สิบสี่ยี่สิบห้าก็มาชมก่อนได้นะครับ สวยๆเลย นี่ครับผม สูงประมาณร้อยยี่สิบกว่าๆร้อยสามสิบประมาณนี้นะครับผม ดูครับผม ร่างใหญ่หนายาวนะครับผม นี่ครับผม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ามาชมก่อนได้ครับผม ราคาไม่แรงครับราคาคุยกันได้ครับผมสนใจจริงๆคุยกันได้นะครับ ราคาไม่แรงนะครับผม ราคามิตรภาพเลยครับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านะครับผมรุ่นนี้มาดูได้ครับผม สนใจจริงเข้ามาคุยได้ครับผมวัวบุญเราก็มีนะครับผม นี่นะครับวัวบุญ นี่ครับผมวัวบุญนะครับ นี่เป็นวัวบุญนะครับผม เป็นตัวใหญ่ก็มีนะครับ ตัวใหญ่เราก็มีนะครับ โน่นนะครับผมตัวใหญ่ ใหญ่ๆบิ๊กบิ๊กเลยครับผม ใครสนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ เรามีทุกไซส์ทุกขนาดนะครับผม รุ่นเล็กรุ่นใหญ่นะครับผม มีครบหมดนะครับ สนใจเข้ามาดูก่อนได้นะครับผมคอลิฟะฟาร์มนะครับผม นี่นะครับ